ไม่ใช่มันต้องไม่ตลกเครียดตอนแรกเครียดเลยเครียดแบบอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็พยายามจะขำๆไปนะคะ
อืม ต้นก็ให้พนักงานสอบสวนนะครับสอบปากคำแล้วก็ ให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบบัญชีของเนี่ยบุคคลที่มาคุกคามทางเพศน้องลูกเกดเนี่ยนะครับแล้วก็ จะให้ประสานไปที่บริษัท Facebook ด้วยนะครับเพราะว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยก็เป็นนโยบายของของแพลตฟอร์มนี้เหมือนกันว่า
อืม
เขาให้ความสำคัญนะครับซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะได้ข้อมูลของผู้ที่มาคุกคามเนี่ยผู้ที่กระทำผิดเนี่ยนะครับจากบริษัทนะครับก็จะก็จะลองประสานดูนะครับในเบื้องต้นแล้วก็การกระทำความผิดลักษณะนี้นะครับเป็นการกระทำผิดตามประมวลอาญา มาตราสามเก้าเจ็ดนะครับเป็นการคุกคามทางเพศนะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเพราะนั้น
อืม
ใครที่จะทำแบบนี้นะครับ โทษก็ไม่น้อยนะครับมีทั้งโทษจำคุกทั้งโทษปรับนะครับแล้วก็ มันเป็นการทำร้ายผู้อื่นด้วยนะครับเขาอยู่เขาดีๆเนี่ยนะครับอยู่ๆมาส่งข้อความในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นญาติพี่น้องเราโดนเองจะจะทำยังไงจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็ต้องฝากเตือนส่วน
อืม
สุภาพสตรีหรือผู้ที่ถูกลักษณะอย่างนี้คุกคามแบบนี้นะครับก็ตั้งสตินะครับแล้วก็ เนี่ยพิมพ์มาอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
พิมพ์มาแล้วก็มาแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะครับเพื่อที่จะให้ติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับกับกับเขาเพราะว่า
อืม
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาใช้บัญชีนิรนาม
อืม
หรือบัญชี อวตารนะครับหรืออวตารบ้านเราเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ครับคือสมัครปิดบังตัวตนนะครับใช้ชื่อใช้รูปใครก็ไม่รู้แล้วก็ เนี่ยแล้วก็ใช้ชื่อเนี่ยซึ่งมันมันไม่มีในในความเป็นจริงอยู่แล้วคือตั้งตั้งบัญชีขึ้นมาเพื่อเพื่อการนี้เลย
อืมฮึ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
แสดงว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้อะไรเขาเลยนั่นดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่เขามาแบบไม่ให้ลูกผู้ชายอ่ะคือพูดตรงๆก็คือ
อืม ค่ะ
อืม
มาแบบไม่ไม่บอกว่าว่าเขาเป็นใครอ่ะมาเพื่อทำร้ายเราอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงแล้วก็
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้เปิดเปิดอ่าเป็นบุคคลเปิด private
ครับ
แต่อย่างว่าครับบางบางบางท่านเนี่ย
เป็นบุคคลสาธารณะ
มีเป็นบุคคลสาธารณะไม่สามารถที่จะเปิดเป็น
อืม
private ได้ก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยมันก็จะสามารถเข้ามาก่อความเดือดร้อนรำคาญแบบนี้ได้
ค่ะ
ครับก็บล็อกไปนะครับแล้วก็ส่วน หลักฐานทั้งนี้เดี๋ยวทางตำรวจจะดำเนินการต่อครับ
ครับ
ค่ะ
คุณลูกเกดเป็นไงบ้างครับพบตำรวจบกปทแล้ววันนี้
ก็สบายใจขึ้นค่ะหลังจากที่แบบว่าเออก็ก็ไม่รู้จะยังไงดีนะคะจริงๆก็คืออ่านข่าวอะไรพวกเนี้ยว่ามีคนโรคจิตอย่างเงี้ยเยอะมาก
ฮะ อืม
ครับ
แต่ว่าพอเจอกับตัวเองก็ตกใจเหมือนกันนะคะแล้วก็พอมาได้แจ้งความรู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่ามันรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเองแล้วเราทำงานเลิกดึกด้วยอะไรอย่าง
ฮะ อืม อืม
ครับ
เงี้ยค่ะก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะจับได้ไหมเพราะถ้าจับได้ถือว่ามันก็ดีกับเก๋และดีกับคนในสังคมด้วย
ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวจะดูมีความสุขตรง ตรงนี้ตรงนี้อืม